สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรพอเพียงอีกแล้วครับ เมื่อสอง เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ได้เดินทางไปทำงานในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็หลังจากทำงานเสร็จนะก็ มีโอกาส สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับช่องเกษตรพอเพียงอีกแล้วครับ นะครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้ไป มีโอกาสได้ไปทำงานที่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะก็ ไปทำงานในพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรไปตรวจความพร้อมก่อนเปิดเรียนของโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนโอ้ยุงเยอะเนาะ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ก็ซึ่งจะเปิดเทอมกันใน กลางเดือนมิถุนายนนี้ ก็ไปดูความพร้อมอะไรต่างๆในในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวมอำเภอแม่ละน้อย นะครับก็ไปสี่สาห้าโรงเรียน ก็ไปได้อันนี้มาฮะ นะหลังจากทำงานเสร็จก็ไปได้ไอ้ตัวนี้มา โอ้ยหล่น ไปได้กล้าผักกูดมา ไปได้กล้าผักกูดมาอาจจะเหี่ยวๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ระหว่างที่ได้มาก็อยู่ในรถ นะอยู่หลังรถก็ กว่าจะมาถึงบ้านนะกว่าจะมาตัดมาแต่ง อาจจะเหี่ยวๆไปนิดนึงแต่ก็สามารถที่จะปลูกได้อยู่ กับวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาปลูกไอ้เจ้านี่เลย มาปลูกผักกูดนะครับปลูกผักกูด นะครับปลูกผักกูดซึ่งได้มาจากพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะเดี๋ยวจะพา ชวนท่านผู้ชมมาปลูกวันนี้ผมจะปลูกใน ถังแกลลอนเก่าๆนะที่เป็นสีฟ้าพวกเนี้ย นะเป็นถังแกลลอน ในถังแกลลอนนี้ก็จะใส่ทั้งทรายและดิน นะทรายเพื่อให้อุ้มความชื้นเนาะเพราะว่าผักกูดที่เขาชอบความชุ่มชื้นนะครับ เอาไม่ต้องพูดมากแล้วครับมาลงมือปลูกกันเลยนะครับ ลงมือปลูกกันเลยนะครับ ก็จะปลูกไว้ในถังเนี้ยถังละต้นสองต้น นะครับ เพื่อเอาไว้เก็บกิน ในวันข้างหน้านะครับ มันมีในบ้านเราแล้วเราก็สบายนะก็จะจะเก็บจะกินเมื่อไหร่เราก็ไม่ต้องห่วง นะไม่ต้องไปวิ่งซื้อหาที่ตลาดเนาะ ในช่วง ยุคสถานการณ์อย่างเงี้ยเราอยู่บ้านนอกแล้วก็ ก็ควรจะปลูกพวกพืชผักอะไรต่างๆไว้เยอะๆนะครับเพื่อ ลดการลดการที่เราจะต้องออกจากนอกบ้าน นะไปตะลงตลาด และที่สำคัญก็มันช่วยให้เราประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงินได้เยอะ นะถ้าเราปลูกผักไว้กินเอง ทุกอย่าง ถ้าเราซื้อเขาทุกอย่างมันก็ ทำให้เราสิ้นเปลืองเนาะ ห้าบาทสิบบาทมันก็เป็นเงินหมด นะครับ อันไหนที่เราปลูกได้เราก็ปลูก นะเพิ่มเติมลงไปนะครับเดี๋ยวก็จะมาปลูกฝั่งนี้ครับเดี๋ยวจะแผ่นกล้องมาทางนี้ ครับปลูกด้านล่างนี้เสร็จแล้วก็จะมา เราก็จะมาปลูกฝั่งนี้ นะครับนี่ก็จะมีอยู่ หก หกแกลลอนเนาะแกลลอนเก่าๆนะครับ ก็ปลูกไว้ครับพวกนี้มันชอบความชื้น นะเพราะความชื้นแฉะ นะแต่ธรรมชาติของเขาก็ออกตาม ลำธารลำห้วยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณ คุณครู ที่ แม่ฮ่องสอนเนาะขอบคุณ ที่พาไปเก็บ กล้าพันธุ์ กล้าไปเก็บ ไปขุดนะไปถอน นะครับกล้า ผักกรูดนะครับกว่าจะได้มาเนาะ ต้องขอบคุณคุณครู ก็ปลูกไว้ครับเผื่อ เดี๋ยวมันโตขึ้นมาเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีหนึ่ง นะรอมันโตรอมัน เป็น กิ่งเป็นก้านรอมันแตกยอดแตกอะไรดีๆกันเนาะ ตอนนี้ก็ชมการปลูกไปก่อน อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วการปลูกนะครับ การปลูกก็เสร็จเรียบร้อย ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับ ผักกรูด ที่ได้พันธุ์มาจากแม่ฮ่องสอนก็รอเวลา มันโตเนาะมันโตแล้วก็ สวยงามแล้วผมจะมาอัปเดตให้ท่าน ให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับก็ อย่างไรก็เหมือนเดิมนะครับฝาก กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ คลิปไหนเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ต่อท่านอื่นๆก็ฝากกดแชร์ไปในกลุ่มต่างๆนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ